สวัสดีครับ วันนี้อัปเดตนิดนึงนะครับวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเรื่องเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ ผมมานั่งคิดดูเนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ยพอดี ได้คุยกับ <coughs> รุ่นน้องนะครับ ถึงการ ทำ capacity ของเตาถ่านนี่นะฮะ เดี๋ยวจะว่าภาพนิ่งเกินนะ เดี๋ยวผมลองถ่าย แนวนอนหน่อยนะครับ เผื่อ ตอนนี้ผมติดปัญหาคือ ผมกำลังจะทำว่าถ้าในกรณีใช้มือถือถ่ายคลิปเนี่ย แล้วเอาลง YouTube ทำยังไงให้มันเต็มจอ หมายถึงว่า ดูด้วยอะไรก็เต็มจอหมดนะในกรณีดูด้วย คอมพิวเตอร์ พี ซี โน้ตบุ๊กอะไรก็เต็มเงี้ย นะครับ เดี๋ยวกำลัง หาวิธีอยู่ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ resolution อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเรื่องนี้ก่อนนะ ที่คุยกับรุ่นน้องเนี่ย คือตอนนี้นะครับ เรื่องที่ผมบอกว่าวัตถุประสงค์ผมที่ทำ channel ขึ้นมาเนี่ย ผมอยากได้ อ่า จริงๆผมอยากเปิดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ เพื่อให้ชุมชนเนี่ยทำถ่านคุณภาพให้มันทัดเทียมกับ <coughs> นานาประเทศนะครับ เพราะเมืองไทยนี่เรายังด้อยเรื่องนี้นะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องพวกนี้หรอก เราก็มาเรียนรู้กันแล้วก็ไปด้วยกันนี่แหละ นะครับ ก็คือเราจะทำยังไงให้ถ่านเรามีมาตรฐาน นะครับ ดีเมื่อวานนี้ น้องเขาเขาเป็นนักธุรกิจอะนะ ทีนี้เขา คือเขาเคยทำล็อตใหญ่ๆแล้วเงี้ยนะครับ ทีนี้ในกรณีของเราเนี่ยคือเรา ได้แค่ ถ่าน ที่เป็น น้ำหนักแล้วก็ใส่ตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ส่ง export ไปขายกับต่างประเทศเงี้ยนะครับโดยที่เรา เรื่องถ่านอัดแท่งถ่านอะไรเนี่ยเรายัง ไม่ไม่ได้ตรงนั้นนะครับ ผมก็เลย เคยคุยกันคราวหนึ่งเขาบอกว่าในกรณีเขาพัฒนานะครับ ทั้ง ผมไม่เอ่ยแล้วกันครับ ได้รับรางวัลในระดับประเทศว่างั้นเถอะ แต่พอคุณภาพถ่านเนี่ยไปเทียบกับนานานาประเทศแล้วเนี่ย เขาเขามองว่าเรายัง ยังยังด้อยอยู่นะครับ เขาก็เลยบอกว่างั้นเอาแค่ เอ่อ <laughs> มีเอฟเฟกต์ <laughs> sound effect จากมอไซค์วิ่งนะครับ เพราะมันใกล้ถนนนะ อ่าเขาเขาเลยบอกว่าเอางี้ ส่งถ่าน พูดกันง่ายๆคือเอาแค่ถ่านธรรมดานะครับ อ่าถ่าน ตรงนี้แล้วก็ test เขา test แล้วโอเค คุณภาพถ่านโอเค เดี๋ยวเขาไปอัดของเขาเองนะครับ ทีนี้ในกรณีของเราเนี่ยเอ่อเรื่องถ่านเนี่ยถ้าในกรณีอุตสาหกรรมส่งออกหรืออะไรเนี่ยเขาอันนั้นเขาโอเคละเพราะว่าเขาต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นอุตสาหกรรมในการทำนะครับ แต่พวกเราเนี่ยคือ เป็นระดับบ้านๆเนี่ยมันเป็นเตาดินเตานู่นเตานี่ อ่าซึ่งมันเป็นกรรมน้ำกรรมวิธีที่ค่อนข้าง คือเราไม่มีเครื่องเครื่องวัดนะครับในการ ตรวจสอบคุณภาพหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันไม่ได้ตรงนั้น บางคนอาจจะ มีความไอเดียมีความคิดเห็นแตกต่างผมก็คือว่าเอาเราขายระดับบ้านๆไงเอา แต่ถ้าเกิดเราขายระดับบ้านๆนะครับเราก็ทำให้มันเป็นถูกสุขลักษณะ มาตรฐานเหมือนทั่วโลกที่เขาทำนะครับ นี้ผมติงนิดนึงขนาดอุตสาหกรรมถ่านเราเนี่ยนะครับ ถ่านอัดแท่งเราเนี่ยยังยังไม่เป็นที่ยอมรับของ นานาชาตินะครับไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ส่งออกมาได้เลยนะอ่าก็มีบางบางบางที่ก็เอา บางที่ไม่เอาเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมก็จะสร้าง connection กับ ตรงนี้เพื่ออาศัยรถใหญ่ๆรถ อืม แต่ผมมาพูดวันนี้คือว่าทำยังไงจะให้คุณภาพของถ่านเนี่ย แล้วอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นเตาแบบเราเนี่ยนะครับเนี่ยเตาแบบเนี้ยปุ๊บเห็นควันไหมครับอืม ควันตัวเนี้ยถ้าควันอันนี้คือมันเพิ่งติดนะครับมันจะมีไอน้ำเข้ามาเยอะแต่ว่ามันก็มี ซี โอ ทู ซี โอ นะครับอ่าคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์เงี้ย ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกเขากำลัง อ่า จะเพราะว่าโลกมันร้อนขึ้นทุกวันอ่าเพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันไปทำให้โอโซนนะครับชั้นโอโซนเนี่ยบางลงเลยหรือบางบางบางจุดไม่มี ทำให้มันร้อนขึ้นเพราะแสงอาทิตย์มันมันไม่มีอะไรกั้นแล้วถ้าไม่มีโอโซนนะครับมันก็แตะพื้นโลกเลยนะครับอันนี้อธิบายให้ฟังนะ <laughs> มันก็เลยทำให้เราเขาต้องมีกฎหมายเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์แม้กระทั่งเรื่องรถยนต์เรื่องอะไรก็ตามนะครับแม้กระทั่งเรื่องเตาเราด้วยเนี่ย ถ้าในระยะยาวๆนะผมไม่รู้ว่าเมืองไทยเนี่ยจะจะ มีมาตรฐานตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต่อไปเนี่ยเราคือทำยังไงไม่ให้มีควันตรงนี้นะครับ ซึ่งเตาดินนี่แหละแต่เราทำยังไงไม่มีมีคนคิดแล้วนะครับ แต่ทีนี้ ผมอยากจะทำให้มันเป็นมาตรฐานนะครับ มาตรฐานในการเออทำยังไงล่ะให้ save cost ที่สุดมีทรัพยากรแค่นี้เรามีดินมีพื้นที่มีอะไรเนี่ยแล้วเราทำยังไงอ่ะ ให้ควันมันน้อยที่สุดนะหรือมีควันที่มีผ่าน มาตรฐานได้อย่างเงี้ยนะฮะ ก็กำลัง คิดอยู่ผมบอกว่ามีแหละมีวิธีแต่ผมว่าอันนี้คืออยู่ในไอเดียนะ อ่า แต่มันมันผมเคยลองทำมันก็ได้แต่ว่ามันต้อง อ่าคล้ายๆมันต้องมีอะไรที่ ที่ที่ที่ดีกว่านั้นนะครับ อาจจะต้องลงทุนสักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไงเนี่ยผมจะเริ่มแคปที่ใหญ่ขึ้นเร็วๆนี้ใกล้บ้านด้วยอ่ะก็คือเรื่องเรื่องคือผมจะเอาทุกอย่างเลย ผมจะลุยแล้วนะครับผมไม่อยู่ตรงนี้ละหมายถึงว่าไม่ได้ <laughs> ไอ้ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ส่วนตัวนะครับเป็นที่ส่วนบุคคลนี่แหละก็อยู่นะ แต่ว่าหมายถึงว่าเนี่ยที่เราทำแบบเนี้ย ก็แก๊กก็แก๊ก นะมันก็ได้ได้ความรู้จากตรงนี้แต่ว่าพอดีผมจะไปทำอะไรที่มันใหญ่โตขึ้นเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาแชร์ วัตถุประสงค์ผมแจ้งตั้งแต่แรกนะครับผมจะทำถ่านคุณภาพเพื่อให้เราเนี่ย อุปโภคเนี่ยใช้เอาไปใช้แล้วมันมีคล้ายๆมีมาตรฐานนะครับอย่าง ถ่านคุณภาพคืออย่างบางคนเนี่ย คืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คืออย่างที่เขาบอกแหละก็คือมันมีสารปนเปื้อนในถ่าน ปริมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับตรงนั้นน่ะผมจะต้องทำให้ให้ได้ในในชีวิตผมนะ เออเนี่ย ตอนนี้ผมอายุห้าสิบแล้วนะครับอ่า ผมจะอันนั้นวัตถุสูงสุดของผมก็คือทำให้เมืองไทยเนี่ยมีถ่านคุณภาพ ให้ดูวิวทิวทัศน์หน่อยนะครับอืม ในเรื่องการทำ channel YouTube อะไรเนี่ยมันก็มีผล รายได้อะไรเข้ามาแหละแต่ผมนะคือวัตถุประสงค์ผมจะทำอันนี้นะครับ อ่า ถ้ามันมีก็ดีมีก็มาเข้ามายังไงก็ฝากไอ้กดติดตามกด Subscribe นะครับอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมอยากให้มาแชร์ เดี๋ยวอีกหน่อยนะเดี๋ยวผมจะหาวิธีนะครับว่าในการ แชร์ YouTube อะไรของผมเนี่ยมันทำไมมัน ไม่มีคนมาแสดงความคิดเห็นนะครับมันติดอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวผมเข้าไปดูอ่าลองลองหาดูนี่แหละ อ่าใครใครใครมีความรู้เรื่องพวกนี้ก็ค่อยช่วยหน่อยแล้วกันนะฮะอ่าทำยังไงให้มันมันมันมาแชร์กันแต่ไม่ใช่ว่ามาด่ามาอะไรกันนะ <laughs> นะครับทำงานก็เหนื่อยแล้วนะครับอย่ามาด่ากันเลยนะครับแชร์เอาความรู้นี่แหละตรงไหนไม่เห็นด้วยเห็นด้วยก็โอเคนะครับ อ่าเพราะว่าเราน่าจะไปด้วยกันได้นะครับ ถ้าถ้าคนนี้มีวัตถุประสงค์แบบนี้นะก็คืออ่าเผาถ่านเพื่อเป็นสร้างรายได้เป็นอุตสาหกรรมครอบครัวอุตสาหกรรมระดับชุมชนอุตสาหกรรมระดับตำบล อำเภอจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับอืม แล้วมันต้องมีมาตรฐานนะครับทำอะไรกันเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานมี standard ในการ เพื่อไปต่อนะครับอืม อย่างในกรณีถ้าเกิดเราไประดับ world class เนี่ยนะครับมันก็ยิ่งสบายนะครับเออมีล็อตใหญ่ๆมาอะไรมาเงี้ยเออ มันก็ จำนวนเม็ดเงินมันก็เพิ่มขึ้นนั่นแหละอ่า ใช่ใช่ก็คือทุกคนอ่ะจะพูดว่า ไม่เกี่ยวกับเงิน จะได้ไหมอะไรเงี้ยก็ใช่ฮะถ้าถ้าเราจะเอาแค่ ระดับล่างๆอ่าผมพูดล่างไม่ได้เนาะ อ่าระดับ บ้านๆเราเงี้ยหากินได้สะดวก ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยอ่าแต่ว่าถ้าเกิดเรามี connection ที่สูงขึ้น เรามี cap ที่ใหญ่ขึ้น capacity ดีขึ้นเนี่ยนะครับ ถ่านเดือนละร้อยตันสองร้อยตันพันตัน อย่าว่าแต่พันตันนะครับหมื่นตันนี่มันก็มีคนทำนะครับอ่าอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีเพราะมันไกลนะ เราพูดเรื่องนี้แล้วกันมาตรฐานในการทำถ่านแล้วอย่างนึงคือเรื่อง ซี โอ ทู นะครับคาร์บอนไดออกไซด์ ที่มันจะ ทำให้เราเนี่ยมันสะดุดนะครับ ทำไงก็ได้ให้คาร์บอนไดออกไซด์มันน้อยที่สุดในการเผาถ่านนะไม่ใช่เอามาตรฐานถ่านอย่างเดียวนะ อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ